กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้มาเก็บต้นพันธุ์กระจับเหมือนเดิมนะครับ มีอยู่สองออเดอร์นะครับ วันนี้เห็นไหมส่งสองจังหวัดนะครับ จำนวนทั้งหมดห้าสิบต้นนะครับ มาดูผลงานกันเลย ต้นพันธุ์กระจับที่เราจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ ไซส์เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ ใหญ่มาก แล้วก็ดูใบนะครับ ใบจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ขอบใบเป็นรูปใบเลื่อยนะครับ เอามือลูบดู มันนิ่มนะครับ นิ่มมากนะครับ อันนี้คือเอกลักษณ์ของต้นกระจับเลย ใบมันจะเป็นรูปคล้ายๆใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ในช่วง ด้านหลัง ตามต้นจะมีรากฝอยนะครับ รากฝอยจะฟูฟูมีความคล้ายคลึงกับต้นอะไรนะครับ คำตอบคือมีความคล้ายคลึงต้นสาหร่ายนะครับ ฟูนะครับ แล้วก็อันนี้คือลำต้นนะครับ นี่คือรากฝอย ส่วนก้านนะครับ ก้านต้นกระจับจะพองน้ำแบบนี้นะครับ ตรงกลางจะพองน้ำเห็นไหมก้านจะเรียว ตรงกลางพองน้ำ ถ้าปลูกในน้ำตื้นนะครับ จะพองแบบนี้ แต่ถ้าปลูกในน้ำลึกก้านจะเรียวนะครับ ต่างกันแค่นี้นะครับ ต้นกระจับปลูกได้ทุกระดับน้ำเลยนะครับ เก็บไปให้สวยๆนะครับ แล้วก็ ต้นกระจับมันขยายพันธุ์นะครับ โดยวิธีแตกไหลหรือว่าต้นอ่อนนะครับ ออกจากบริเวณ โคนใบนะครับ ออกบริเวณโคนใบค่อนข้างจะเยอะนะครับ ขยายพันธุ์ไว ครับ เดี๋ยวพาไปดูในบ่อ ด้านหลังนี้นะครับ เป็นบ่อที่เราปลูกต้นพันธุ์กระจับนะครับ เห็นปะเต็มเลยนะครับ นี่ ต้นกระจับปลูกได้ทุกระดับน้ำจริงๆนะครับ บ่อนี้นะครับ ลึกประมาณห้าเมตรนะครับ ปลูกได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ นี่ปักตะกร้าไว้ตรงนี้แล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ